อยากให้คุณมาลอง 300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน 300 Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
สวัสดีครับนี่อยู่กับผมแชมป์300กับในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรากลับมากับรถสปอร์ต2รุ่นด้วยกันครับถูกใจสายบีมเมอร์แน่นอนวันนี้บอกเลยครับดาวน้อยผ่อนสบายง่ายๆเหมือนเช่าใช้ครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่กับเจ้ารถ BMW 420 ดีเซลครับคันนี้ความพิเศษของมันนะครับเป็นชุดแต่ง M Performance จากโรงงานไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งครับล้อชุดแต่งด้านหลังภายในครับและคันนี้เป็นสีเทาเบาะแดง ออปชันนี้หายากมากนะครับสนนราคานะฮะคันนี้ปี 2015 ราคา 1,790,000 บาทครับถูกที่สุดในตลาดครับมีคันนี้คันเดียวเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ 1,700,000 บาทครับใช้เงินดาวน์เพียง 90,000 กว่าบาทที่เหลือผ่อนเหมือนเช่าใช้ครับวันละพันกว่าบาทเท่านั้นเองครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมโดยรอบของรถคันนี้กันแล้วกันครับกันชนหน้าเป็น M Performance นะฮะคันนี้ไม่มีริ้วรอยเลยสวยๆกระจังหน้าเป็นสีดำ gloss นะฮะ black gloss ไฟหน้าจะเป็นวงแหวนรุ่นใหม่แล้วถ้าคุณเห็นพวก F30 รุ่นใหม่ๆจะเป็นไฟแบบนี้แล้วนะครับในส่วนของล้อแม็กนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 18 ครับยางปี 2020 ล้อแม็กอันนี้นะฮะ 225 40 18 ครับยางปี 2020 ยางยังสภาพใหม่อยู่นะฮะ fender ข้างมีโลโก้ M Performance ครับมีสกูปด้านข้างดักลมด้วยนะฮะแล้วมาดูในส่วนของภายในกันดีกว่านะครับคันนี้อยากให้ดูภายในแล้วกันซอกในเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหัวน็อตเดิมนะครับคันนี้สติกเกอร์ scuff plate ยังอยู่ครบเลยนะกันรอยบ่งบอกว่าคันนี้สภาพดีแน่นอนครับในส่วนของภายในเบาะหนังเนี่ยเป็นเบาะหนังสไตล์ M Performance นะฮะมีรองน่องด้วยนี่ ยืดรองน่องได้นะครับในส่วนของจอมีจอแสดงผล iDrive ครบหมดเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับเครื่องยนต์แบบดีเซลพวงมาลัย M Performance นะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าซีรีส์4มีพวงมาลัยตัวเก่าพวงมาลัยตัวใหม่อันนี้เป็นพวงมาลัย M Performance ตัวใหม่แล้วครับตัวรถปี 2015 นะครับ BSI หมดเรียบร้อยแล้วแต่ซื้อกับเรานะฮะเรามี warranty ให้คุณ 1 ปีเต็มซ่อมศูนย์นะฮะเครื่องเกียร์ซ่อมที่ศูนย์นะทั่วประเทศไทยและคันนี้นะครับในส่วนของตัวกิวต่างๆในตัวรถนะฮะคอนโซลต่างๆเนี่ยสวยกิ๊บไม่มีริ้วรอยมือเปิดไม่มีเหนียวครับรถสภาพสวยเอกสารครบถ้วนนะฮะ book service ทุกอย่างครบหมดนะครับ นี่ มีทุกอย่างที่ควรจะมีในสำหรับรถมือสองที่ดีที่ต้องมีนะครับเบาะหลังไม่ใช่ dog seat นะยิ่งกว่า dog seat อีกมันนั่งสบายกว่าสามารถนั่งได้จริงใช้ได้จริงนะครับคันนี้วิ่งเพียง 70,000 กว่าโลเท่านั้นเลขไมล์ไม่เยอะวิ่งน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับตัวรถนะฮะปี 2015 ปีนี้ 6 ปีตกเฉลี่ยปีละ10,000 กว่าโลไม่เยอะนะวิ่งน้อยมากนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับในส่วนของด้านหลังนี้นะครับไฟท้ายไม่มีแตกนะครับโลโก้ 420 อยู่ครบนะฮะเปิดฝาท้ายมาครับซอกในเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกันชนหลังเป็น M นะครับและที่สำคัญครับ ตัวต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ อยู่ครบแม็กกาไลท์เดิมพลาสติกเดิมจากโรงงานครับ ตัวปฐมพยาบาลยังมีอยู่ครบครับ เครื่องมือต่างๆ อยู่ครบครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะหน้าข้างสวยแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งครับ ด้านคนขับบ้างเมื่อกี้เราเริ่มจากด้านคนนั่งนะครับ ด้านคนขับครับผมอยากให้ดูตรงนี้ครับซอกในเดิมจากโรงงานเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้ทุกอย่างครบครับ ตรงตามสไตล์ของรถ 420 ดีเซลออปชั่นทุกอย่างเต็มนะฮะก็เหมาะสมกับสำหรับคนที่อยากหารถสปอร์ต1คัน แล้วอยากได้รถที่ใช้งานจริง วิ่งดี ประหยัดน้ำมัน ขับขี่ดี ขับเท่ด้วยคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนห้องเครื่องกันครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบดีเซล Twin Power Turbo นะครับ ฝากระโปรงไม่เคยมีการแกะซอกในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะฮะตัว dot เลขตัวถังต่างๆ อยู่ครบหมดคานหน้าเดิมหมดกระปุกน้ำนี่ใสกิ๊งบ่งบอกเลยว่ารถวิ่งไม่เยอะนะฮะวิ่งน้อย และในตัวของ body รถเนี่ยสวยกริบไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนครับ สนนราคาคันนี้ครับ BMW 420 Diesel M Performance ครับ ปี 2015 ราคา 1,790,000 บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 1,700,000 บาท ใช้เงินดาวน์เพียง 90,000 บาทเท่านั้นครับ ที่เหลือผ่อนจากไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49 เท่านั้น แต่เป็นตามเงื่อนไขของธนาคารนะฮะ และที่สำคัญครับ ก่อนออกรถนะฮะ เรามีwarranty ให้คุณ 1 ปีเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศไทยสำหรับเจ้า BM คันนี้ครับ รถศูนย์ BM Thailand ครับ ถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อด่วนนะฮะ แล้วเรายังมีอีกคันหนึ่งครับ ชื่อรุ่นว่า BMW Z4 ครับ คันนี้พิเศษหน่อยเป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัวตระกูลตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นรุ่น Z4 LCI เครื่อง Twin Power Turbo 2.0 ครับ คันนี้ Z4 ปี 2013 ครับ LCI ตัวสุดท้าย รถศูนย์ ราคา 1,890,000 บาท สามารถเทียบราคาได้เลยว่าคนอื่นอาจจะข้างล้าน89ล้าน99 2 ล้านอยู่ที่ออปชั่นครับ คันนี้มี iDrive มีจอเบาะแดง สีดำวิ่งน้อย 7-8 หมื่นโลเท่านั้นเองนะครับ รถคันนี้ราคา 1,890,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ 1,700,000 บาท มีwarranty ให้คุณ 1 ปีเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะฮะ สบายๆ 1 ปีเต็มครับ มาเรามาดูคันนี้แล้วกัน รถเนี่ยเดิมๆจากโรงงานนะฮะ กันชนหน้ามีริ้วรอยบ้าง มีฝากระโปรงมีริ้วรอยเดี๋ยวเก็บสีให้ใหม่นะครับ ส่วนไฟหน้าเป็นตัวเต็มหมดแล้วนะครับ เป็นตัวไบซีนอนนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก M Performance นะฮะ พร้อมยางปี 18 เก่าหน่อย ถ้าไม่ซีเรียสใช้ได้ครับ แต่ถ้าซีเรียสเปลี่ยนใหม่ครับ แต่ล้อเป็น M Performance นะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ สวยๆครับเอารถซอกในเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ ประตูไม่เคยมีการแกะนะครับ พวงมาลัย multifunction เดิมจากโรงงานคันนี้ไมล์70,000กิโลเหมือนกัน เกียร์ไฟฟ้าแล้วนะฮะ จอ COMAND ครบ iDrive เบาะแดง ผมต้องบอกก่อนว่า BMW Z4 มีตัวไม่มีจอ เกียร์ไม่ไฟฟ้า เครื่องรุ่นเก่าอะไรเนี้ยอย่ามาเทียบราคากันต้องคุยกันที่รถเป็นตัวเดียวกัน LCI Option เต็มนะครับ มีเครื่องเสียง มีสั่งงานด้วยเสียงครบหมดทุกอย่างครับ สามารถบันทึกเสียงเพลงโรงเครื่องได้ครบหมดครับ รถคันนี้signature มันคือเป็นรถเปิดประทุนหลังคาแข็งครับ ซึ่งได้รับความนิยมมากๆนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวสุดท้ายที่เป็นหลังคาแข็งตัวใหม่เป็นหลังคาผ้าใบแล้ว คันนี้จึงตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะได้รถสปอร์ตเปิดประทุนและไม่ต้องกังวลว่าผ้าใบไปจอดที่ไหนแล้วจะโดนกรีดนะฮะ รถสวยจริงๆครับคันนี้เปิดประตูไฟฟ้าด้วยซอกในเดิมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับในส่วนของด้านหลังครับไฟท้ายเดิมจากโรงงานโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบครับท่อไอเสีย Akrapovic ครับคันนี้ไม่รวมเลขทะเบียนกราฟิกนะฮะเจ้าของถอดไปใส่รถคันใหม่นะครับฝาท้ายเดิมจากโรงงานซอกในเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะฮะเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับแผ่นกันสัมภาระด้านหลังอยู่ครบหมดครับสวยๆรถคันนี้เหมาะแก่การที่จะซื้อรถไปใช้ในวันหยุดหรือขับขี่ใช้ได้ทุกวันนะครับแต่รถคันนี้มีตำหนินิดนึงเดี๋ยวผมจะพามาดูครับรถคันนี้นะฮะเคยทำสีชิ้นประตูชิ้นนี้นะฮะมีรอยนิดหน่อยอาจจะเคยเฉี่ยวมานิดนึงรอยเนี่ยอาจจะมีทำมาแต่ไม่ถึงซอกในนะครับถ้าไม่บอกก็ไม่ได้มีผลต่อการซื้อขายนะครับในส่วนของซอกในสติกเกอร์เดิมจากโรงงานครับรถสวยตัวภายในต่างๆสวยกิ๊บนี่คือรถสภาพเดิมๆที่มาจากลูกค้าแบบนี้เลยครับหลายๆคนสงสัยว่านี่บิ้วแล้วหรือยังชงแล้วเลยยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะเอารถมาสภาพแบบนี้เลยสวยๆครับก็สำหรับใครที่ดูอยู่ผมมองว่าเป็นรถหนึ่งรุ่นที่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ทุกวันขับขี่เที่ยวได้และเป็นรถที่น่าสะสมราคาตกแต่ก็ไม่ได้ตกถึงที่สุดครับเพราะวันนี้ Z4 E85 กำลังขึ้นแล้วและ Z4 E89 ในส่วนของตัวเครื่องตัวแรกก็1.4 ล้าน 5 ล้าน 6 ครับแต่วันนี้คุณเพิ่มอีกประมาณ 300,000 กว่าบาทคุณได้เครื่องตัวใหม่ออปชั่นอะไรใหม่ๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้นะฮะผมจะบอกอย่างนึงครับรถเครื่องยนต์ของ BMW Z4 คันนี้นะฮะเป็นเครื่อง Twin Power Turbo แล้วเครื่องที่มี Turbo Charger เข้ามาแล้วมันทำให้การขับขี่อัตราเร่งเนี่ยบูทปาร์ตกว่าตัวเดิมครับแต่ถ้าถามใครหลายๆคนนะเขาจะชอบตัวนี้กันแต่ส่วนตัวผมชอบ V6 เพราะว่าเครื่องมันจะดูใหญ่กว่านะฮะแต่ถ้าการขับขี่ยังไงก็สู้ตัว Twin Power Turbo ไม่ได้อัตราเร่งดีกว่านะครับรถซอกในเดิมจากโรงงานฝากระโปรงมีการแกะขยับบ้างเล็กน้อยแผ่นกรองความร้อนเดิมจากโรงงานเราได้รถมาแบบนี้เลยนะฮะยังไม่ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้เนี่ยผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าอัตราเร่งดีขับขี่ดีไม่กินน้ำมันนะครับแล้วก็เป็นเครื่องตัวใหม่อย่างน้อยคุณสบายใจได้แล้วว่าการขับขี่อัตราเร่งเนี่ยได้ feeling เหมือนรถใหม่ๆครับสนนราคาคันนี้นะฮะเป็น BMW Z4 E89 LCI ตัวสุดท้ายเครื่อง 2.0 Turbo ครับราคา 1,890,000 บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ 1,700,000 บาทใช้เงินดาวน์ 190,000 ครับที่เหลือก็ผ่อนวันละพันกว่าบาทเหมือนกันครับรถคันนี้มี warranty คุณ 1 ปีเต็มนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องแล้วก็เกียร์นะฮะดูแลคุณ 1 ปีเต็มหรือ 10,000 กิโลนะครับสำหรับใครที่สนใจรถทั้ง 2 คันนะฮะเรามี warranty อย่างที่บอกครับเครื่องเกียร์และเรามี warranty ทั้ง 2 คันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมนั้นยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจก็นาที 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับก่อนออกรถทั้ง 2 คันนี้เรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องให้คุณแบบเต็มระบบนะฮะสำหรับใครที่สนใจติดต่อด่วน 0852504444 ย้ำอีกรอบนะฮะ 0852504444 และ Line Official ของโชว์รูมครับ @300_garagelife ครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ channel YouTube นี้ด้วยอยากจะเป็นกำลังใจให้เรานะฮะ #FC300 ในคอมเมนต์ของเราด้วยสำหรับวันนี้ผมแชมป์300 ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบอกเลยครับรถ2คันนี้เลือกไม่ถูกเลยครับแต่เลือกเอาที่คุณชอบครับทั้ง2รุ่นนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ
อยากให้คุณมาลอง300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน300 Garagelife คุณอย่ามัวแต่มองลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ